เคยนะคะขึ้นล่องท่องไทยวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปกันที่จังหวัดสมุทรสงครามเพื่อย้อนรอยประวัติศาสตร์ที่ค่ายบางกุ้งนะคะรวมทั้งพาไปชมความงดงามของโบสถ์ปรกโพที่ปกคลุมไปด้วยรากไม้ทั้งหลังเลยค่ะติดตามจากคุณเยาวลักษณ์โบราณมูลค่ะ
ที่วัดบางกุ้งอำเภอบางคนทีแห่งนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดสมุทรสงครามค่ะเนื่องจากในอดีตเคยเป็นที่ตั้งของค่ายทหารเรือเก่านะคะและที่สำคัญยังมีโบสถ์ปลกโพนะคะซึ่งถือว่าเป็น Unseen Thailand ด้วยค่ะ โบสถ์หลังนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเมื่อ สี่ร้อย กว่าปีมาแล้วนะคะปัจจุบันถูกปกคลุมด้วยรากไม้ใหญ่ซึ่งนอกจากจะงดงามแปลกตาแล้วยังช่วยค้ำยันตัวโบสถ์ให้ดำรงอยู่ได้ด้วยค่ะ
ต้นไม้ทั้งหมดอยู่สี่ชนิดด้วยกันนะครับคือว่าถ้าเราเดินแบบทักษิณาวัตรต้นแรก
ค่ะ
ก็จะเป็นต้นโพ
ต้นโพหนึ่ง
นะครับแล้วก็ตรงมุมนี้ จะเป็นต้นไทร
ต้นไทร
นะครับเดี๋ยวเราไปทางซีกนู้นก็จะมีต้นไก่แล้วก็ต้นกลางต้นกลางนี้สำคัญชะไหนสำคัญตรงที่ว่าเป็นมุม unseen อันนี้เราจะสังเกตนะครับเราจะดูว่าลำต้นของเขาทั้งหมดทั้งสี่ชนิดเนี่ยเดี๋ยวเราเดินวนดูก็จะทราบนะครับลำต้นจะอยู่บนหลังคาทั้งหมดแต่เขาใช้รากมา ลงมาพยุงอบอุ้มเอาไว้ เรียกว่ามาประสานเอาไว้เลี่ยมเอาไว้อย่างสวยงามอย่างต้นนี้ นี่แหละครับเป็นมุม unseen ที่ว่ารากไม้เขาทำเลี่ยมเอาไว้อย่างสวยงามเสร็จแล้ว
เป็นกรอบเป็นกรอบหน้าต่าง
การถ่ายภาพเราก็จะถ่ายติดองค์หลวงพ่ออย่างภาพที่เราได้เห็นนะครับแต่ปัจจุบันนี้การพัฒนาขึ้นมาการบูรณะขึ้นมาฉะนั้นและการถ่ายภาพเราจะต้องก้มสุดตัว
ค่ะ
ตะแคงถ่ายขึ้นไปถึงจะได้ภาพนี้ขึ้นมา
ดีกว่าคุณลุงว่าข้างใน
ครับ
ข้างในนี่คือมีพระพุทธรูปแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็มีเห็นบอกว่ามีภาพ
แน่นอน มีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ว่ายังสวยงามคงสภาพอยู่
ค่ะ
นะครับ
ภายในโบสถ์เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพุทธมณีนินหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อดำและยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่แสดงเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติด้วยค่ะ ถัดจากโบสถ์ปลกโพคือพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและรูปปั้นการแสดงศิลปะการต่อสู้แบบแม่ไม้มวยไทยและกระบี่กระบองรวมเกือบหนึ่งร้อยกระบวนท่าค่ะ นอกจากนี้ภายในวัดบางกุ้งก็ยังมีสวนสัตว์ขนาดย่อมให้ได้ชมและให้อาหารกันด้วยนะคะเรียกได้ว่ามาที่นี่ได้ทั้งความเป็นสิริมงคลและความอิ่มเอมใจของทุกคนในครอบครัวค่ะ เยาวลักษณ์โบราณมูลสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
ถ้าคุณผู้ชมไปแล้วไปกันอีกได้นะครับ ไปดูมุม unseen ที่คุณเยาวลักษณ์โบราณมูลพาเราไปดูนะครับ
อืม ใช่ค่ะประวัติศาสตร์ก็สวยงามไปถ่ายรูปเก็บภาพได้ด้วยนะคะ
ครับ ช่วงหน้าครับ